ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVa
ไว้วา
Family
สู้ๆนะคะ เดี๋ยวแม่ก็หายแล้ว เอวารอแม่แป๊บหนึ่งนะนะคะ รอแม่แป๊บหนึ่งนะคะคนเก่ง สามวันแม่ก็หายแล้ว อยู่กับพี่เค้กรอแม่นะลูกนะ จับมือกันจับมือกัน จับมือกัน อืม ยิ้มได้ยังคะ จับมือกันแล้วยิ้มได้ยัง ยิ้มได้ยัง อ๋อ เดี๋ยวค่อยกอดเนาะ ให้แม่หายก่อนเนาะ แม่หายแล้วค่อยกอดนะ อืม แม่ก็ไม่ได้อยากเป็น แม่ดูแลพี่ไว้อะแม่ป้องกันแล้ว แต่มันก็ยังติดนะ เพราะฉะนั้นเอวาต้องดูแลตัวเองเข้าใจไหมคะ เก่งมาก เอวาเก่งอยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เอวาเก่งอยู่แล้วเนาะ นะคะ เอวาเก่งอยู่แล้ว นอนกับพี่เค้กรอ แม่หายเดี๋ยวแม่ก็ออกไปหา โอเคไหมคะ เดี๋ยวแม่จะรีบกินยาเนาะ เดี๋ยวแม่จะรีบกินยานะคะ เราจะรีบหายแล้วก็จะรีบออกไปกอดเอวานะคะ โอเค น่ารักมาก เอวาเก่งที่สุด
Three days later.
เอาเป็นแล้ว
ไหนคะ
นี่ค่ะ
เป็นไหมคะ
เป็นแล้วค่ะ น้องเอวาอยากเป็นพอดีเลยอ่ะ
เป็นทำไม ไม่เป็นอะดีแล้ว
ก็
เนี่ยแม่ไม่อยากให้เป็นเลยหนู
หนูอยากเป็นเพราะแม่ก็เป็นแล้วอ่ะ ก็อยากอยู่กับแม่
ชัวร์ค่ะ เป็นชัวร์แล้วค่ะ
เราก็ต่อยพี่ไว้แล้วนะ
เหรอใช่
น้องจะมาสร้างตรงนี้
เนี่ยไหนขอดูชื่อเอวาหน่อย โอเค เอวาลดเสียงเกมหน่อย ขนาดพี่ว่ายังปิดเสียงเกมเลย
มีเสียงเหรอ
ปิดเลย ไปเลย
มันไม่เหรอ
ปิดไปเลย
นี่บ๊ายบาย
เอวา ทำอะไรคะ อ๋อ วิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเลยเหรอคะ
เช้าตรงไหนดูตื่นสายจะตาย
เอาเหรอ แต่ก็ยังดีที่ออกกำลังกายใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ขอมาเล่นของเล่นอีกนะคะอุ้ยร้านนี้เปลี่ยนไปแล้วเหรอคะ มีขายโดนัทด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ร้านขายโดนัทน้อยๆค่ะ
ดูนี่ค่ะ
แมว
เอา
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ ค ศ สองพันหนึ่ง ถึง ค ศ สองพันหนึ่งร้อย
มะพร้าวและชมพู่หายไป ใครกินกระรอกกินมะพร้าว ลูกโต ตาและยาย กินชมพู่ ตากินชมพู่ ยายกินชมพู่สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอวาจะมาทำแพนเค้กอันนี้คือหอยสังค่ะ
อุ้ย
จิ้มนมข้นจิ้ม
ป๊อปปิ้งเอาโชว์หน่อย ยื่นออกมา
โอ้น่ากินมาก
เป็นยังไงคะ
อร่อย
ตึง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 นี่นะคะกิจกรรมช่วงโควิด น้องเอวาก็ทำสลามใช่ไหมคะทำเองเล่นเอง เพราะว่าน้องเอวาเหงาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีเพื่อนเล่นเลยนี่ค่ะแม่
คืออะไรคะ
เป็นสปาเกตตี้สีม่วงค่ะ
เหรอคะ โอ้โห
ชีสเส้นสีม่วง
ทำไมมันออกจากจานแล้วคะเนี่ย
มันหล่นค่ะ วันนี้เป็นวันแม่ค่ะ
ขอให้หนูเป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กที่น่ารัก เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะแม่รักหนูนะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะขอให้หนูเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะลูกนะเรียนหนังสือเก่งๆนะครับแม่รักหนูนะครับ ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะ
หนูมีการ์ดให้คุณแม่ด้วยค่ะ
นะคะว้าวการ์ดที่หนูทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปแอบทำมานะคะเนี่ย ดูสิ
แกะเลย
ว้าวน่ารักมากอ่านว่าอะไรเอ่ย การ์ด
กระต่ายนี้จะดูแลแม่
ว้าวขอบคุณนะคะ
One week later.
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้จะมา
ตรวจโควิดให้พี่ไว้
ตรวจโควิดให้พี่ไว้ นี่ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ไว้จะกี่ขีด โชว์ไว้โชว์ครับ
ทำให้
ไหนโชว์ครับ หนึ่งขีดผ่านเย้ นี่นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องเอวาขึ้นกี่ขีด
นี่มาหายแล้ว
อ่าน้องเอวาหายแล้วค่ะเย
เย้
้ไม่เป็นโควิดแล้วนะคะเรา
มีการ์ดให้พ่อด้วยค่ะเป็นการ์ดวันเกิดพ่อ
ไปแอบทำใช่ไหมคะพ่อกับแม่ไม่รู้เลยไปทำตอนไหนคะเนี่ย
ไปทำเมื่อวาน
ไปโชว์หน่อยพ่อ
เต่านี้จะ happy birthday พ่อ
ว้าวเจ้าเต่าน้อย
อันนี้พี่ไว้เขียนนะตัวเล็กๆเนี่ยอันนี้
อืม
พ่อหนูเขียน
อ๋อ ช่วยกันเขียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรให้ให้พ่ออีกคะวันเกิดพ่อว้าวเอามาถ่ายรูปกันหน่อยส
อลังิการมาก
หนึ่งสองยิ้ม
มานั่งตักทำไม
อ่าเรามาดูของขวัญกัน
ไม่เห็นมีอะไร
ว้ายเคอรี่ที่รักมันคืออะไรนะ ว้าว
ถุง มัน
พ่อจะชอบไหม
มันเก่ง
แทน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 
อะไรอ่ะ แทนแทน
แทนแทน
แทน
แทน
กระเป๋า
ว้า
กระเป๋าตังค่ะ
วกระเป๋าตังค่ะชอบไหมคะพ่อ
ชอบครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
เอทู
Day
Birthday Happy
Happy birthday to you.
birthday to you อ่าใครจะอธิษฐานให้พ่ออธิษฐานก่อนโอเค
อุ้ย อุ้ย
ขอให้พ่อมี
ความสุขมากๆ
อ่า
ขอให้พ่อเฮงเฮงรวยรวย
มี โอเค
ขอให้พ่อตั้มสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ ให้ขยันทำงานนะครับ
อ่าหาเงินให้ลูกให้เมียใช้เยอะๆใช่ไหม
ไหนอ่ะ
เออ Happy birthday
บ๊ายบาย
To you.
to you
อย่าเป่าเลยคนเดียว
เอาเป่าเร็วๆ
เป่าเป่าช่วยกันเป่า
ดับไหม
ผมจะไม่เป่าเร็ว
ไม่ได้
ไม่ดับ
ไม่ได้อ่ะ ช่วยหน่อย
เย้
ๆป้ายจะไหม้แล้ว
ไฟไหม้เลยเหรอ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย